ไปรู้จัก FocuSee แอปอัดหน้าจอคอมที่ซูมได้ แล้วปรับ video size ให้ได้ทุกแพลตฟอร์ม แถมใน 2 วันนี้แจกฟรีอยู่ด้วยนะครับ ผมโหลดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าผมอยากจะรีวิวเจ้า BoardMic ตัวนี้เนาะ ผมกด Windows นะครับ เราเลือกหน้าจอนี้ หลังจากนั้นเราลองเลือกไมค์ เลือกไมค์ตัวนี้เลยที่กำลังพูดอยู่นะครับ กล้องใช้กล้องจากเนี่ยเหมือนกันเลย โอเค หลังจากนั้นจะวางไปตรงไหนก็ได้เนาะ กด Record ครับ พอมันเริ่ม Record แล้วเนาะ มันก็จะโฟกัสแค่บริเวณนี้นะครับ เราก็ยังสามารถเนี่ยบอกได้เลยว่า โอเค สมมุติเปิดไวท์บอร์ดออกมานะครับ เราเลือก template เป็น SWOT Analysis ละกัน กด Use นะครับ สามารถเนี่ยเข้าไปเพิ่ม Post-it ได้โดยที่คลิกตรงนี้ แล้วเราก็คลิกตรงนี้ แล้วเราก็เอา Post-it มาวางตรงนี้นะครับ มันจะสร้างไซส์มาเป็นจัตุรัสก่อนเนาะ ถ้าเราบอกว่าเฮ้ยเราอยากเป็น 16:9 กดอย่างนี้ปุ๊บ เราเปลี่ยน background ข้างหลังอย่างนี้ได้นะครับ เอาเป็นอันนี้ก่อนละกัน ผมชอบสีนี้ แล้ว custom เอารูป background ใส่ลงไปเองก็ได้เนาะ จะเปลี่ยนไซส์จาก 9:16 เป็น 16:9 เพื่อรีวิวลง TikTok และ YouTube ก็ได้นะครับ มี padding ตรงนี้เนาะว่าเราจะให้มันเต็มประมาณไหนนะครับ อันนี้ก็คือขอบเนาะที่เลือกสีได้นะครับ อันนี้คือ roundness ก็คือขอบมุมให้มันมนๆไหม แล้วก็ shadow อย่างนี้ต้องการ shadow อย่างนี้ หลังจากนั้นความเจ๋งของแอปนี้คือเอาลองกด play ก่อนเลย
บอกได้เลยว่าโอเค สมมุติเปิดไวท์บอร์ดออกมานะครับ
เห็นไหมมัน auto detect ว่าเมาส์เราอยู่ตรงไหน แล้วมันซูมให้อัตโนมัติ อย่างหน้าเนี้ยครับกด
มารถเนี่ยเข้าไปเพิ่ม Post-it ได้โดยที่คลิกตรงนี้ แล้วเราก็คลิกตรงนี้ แล้วเราก็เอา Post-it มาวางตรงนี้นะครับ
ไม่ได้ฉายจอใหญ่แต่มันซูมให้แบบอัตโนมัติเลยเนาะ ซึ่งเราสามารถแก้ซูมด้านล่างเพิ่มเติมได้ว่าอยากให้ซูมตรงไหนนะครับ แต่จริงๆมันก็ค่อนข้างฉลาดระดับหนึ่งแล้วเนาะ เปลี่ยนเมาส์เพิ่มเนี่ยเขามีรูปกิมมิคไว้ให้เปลี่ยนนะ ผมขอเป็นเมาส์ใส่ลุง แล้วก็เมื่อไหร่ที่คลิกจะเป็น ripple ขึ้นมาแล้วกันอ่ะลอง
ได้โดยที่คลิกตรงนี้
เห็นไหมเห็นไหม
แล้วเราก็คลิกตรงนี้ แล้วเราก็เอา Post-it มาวางตรงนี้นะ
ทำให้เมาส์มันน่าสนใจมากขึ้น และอันนี้คืออะไร อันนี้คือย้ายคน2ด้านแค่นั้นครับ ข้อเสียอันนึงของแอปนี้คือมันยังไม่สามารถเลื่อนตำแหน่งตรงนี้แบบอิสระได้ ยังไม่สามารถเลื่อนหน้าของเราไปไว้จุดไหนก็ได้เนาะ ซึ่งแอปอื่นๆที่คล้ายกันเนี่ยทำได้หมดแล้วนะครับ อันนี้ก็เห็นไหม rounding ด้านนี้เนาะ มีฟิลเตอร์ด้วยถ้าใครอยากจะใช้ฟิลเตอร์ มี Camera Frame ด้วยแต่ผมก็อย่าใช้เลย ใช้แบบนี้ดีกว่า แท็บนี้คืออะไร แท็บนี้คือโมเดลครับ Speech to Text เขาใส่ Subtitle ให้ ผมลองแบบ basic และไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่ เพราะภาษาที่เขาให้เลือกมา มันก็ยังไม่มีภาษาไทยเนาะ อันนี้ก็คือ watermark สามารถใส่แบบพวกโลโก้เข้าไปในวิดีโอนี้ได้นะครับ edit บางโซนแล้วก็กด edit อันนี้ได้ใช่ไหมเหมือนใช้แบบแอปตัดต่อวิดีโอทั่วไปเลย ค่อนข้างง่ายอยู่ เพราะว่ามีแท็บเสียงด้านล่างให้เราเห็นอยู่นะครับ อ่ะหลังจากนั้นเสร็จเรากด export ครับ ก็คือจะมีทั้งไฟล์ MP4 กับไฟล์ GIF เนาะมากสุดคือ 4K เลยนะครับ frame rate มากสุดก็ 60 frame rate per sec เลย โอเค export มาแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้
โอเค พอมันเริ่ม record แล้วเนาะ มันก็จะโฟกัสแค่บริเวณนี้นะครับ เราก็
ประมาณนี้เนาะทำเสร็จแล้วยังไงต่อเนาะเราปิดโปรแกรมไปก็ได้ครับปิด แล้วผมก็ปิดโปรแกรมไป แล้วพอกลับมาเข้าที่โหมดนี้นะครับ เรากด history มันก็จะขึ้นที่เก็บไฟล์ขึ้นมาเนาะเรากด copy paste นะครับ เป็นเวอร์ชัน TikTok แล้วกันเนาะโอเค หลังจากนั้นเราเปิดโปรเจกต์ครับ อีกหนึ่งรอบ โอเค แล้วคราวนี้เราก็แก้มันเป็น9ต่อ16 นะครับ สิ่งที่ผมยังไม่ชอบนิดเดียวคือมันไม่ยอมให้เราแบบกำหนดไซส์ของ screenshot ที่เราถ่ายหรือ record มาได้เนาะ มันก็จะเนี่ยประมาณนี้จัดทรงประมาณนี้สำหรับผมถามว่ามันเหมาะกับ TikTok เลยไหม มันก็อาจจะไม่ได้ flexible พอสำหรับการถ่ายงานแบบจริงจังลง TikTok เนาะ แต่ถ้าถ่ายสอนแล้วต้องการปรับไซส์ไปมาแล้วส่งให้กับคนอื่น หรือลงใน YouTube เป็นแบบตระกูลในการสอนใช้โปรแกรม สอนใช้เครื่องมือต่างๆ ผมว่าตัวนี้ก็ตอบโจทย์ระดับหนึ่งเลย เอาราคาก่อนราคา FocuSee จริงๆเนี่ยมีทั้งเวอร์ชัน Mac และ Windows เนาะแต่ถ้าซื้อตอนนี้นะครับเขาคิดเป็นเครื่องเครื่องละประมาณ 69 หรือ 70 เหรียญแพงมาก แต่ ในตอนนี้ในเว็บ SaaSzilla เนาะ SaaSzilla นะครับเขาแจกฟรีอยู่จาก 69 เหรียญเนี่ยเขาแจกเหลือศูนย์เลย หมดภายใน 2 วันก็ถ้านับจากวันนี้วันเสาร์ที่ 3 ก็ประมาณวันจันทร์นะครับที่จะหมดนะครับวันจันทร์ที่ 5 ก็น่าจะหมดเนาะกด buy now ปุ๊บจะได้คนละ 1 เครื่องนะครับ พอกดเสร็จเขาจะให้โค้ดเรามานะครับ แล้วเราก็เอาโค้ดไป redeem ในแอปพลิเคชันได้เลย แจกฟรีมีเวลาจำกัดไม่รู้ว่าสิทธิ์จำกัดหรือเปล่าเนาะ ใน Facebook บางกลุ่มบอกว่ามีแค่ 500 สิทธิ์เท่านั้นนะครับ รีบไปกด redeem กันนะครับ ใครที่เป็นวิทยากรแล้วต้องสอนนะครับ หรือต้องมีการทำ KM knowledge ในองค์กรอยู่บ่อยๆเนาะสำหรับผมคิดว่าแอปนี้น่าจะตอบโจทย์คุณแน่นอน ไปแย่งกด license ฟรีกันก่อนได้เลย หาลิงก์ไม่เจอเดี๋ยวแปะไว้ที่คอมเมนต์นะครับ